เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัดแต่งกิ่ง
นี่รอยตัด
ครับโอ
ตัดปุ๊บเขาก็จะแทงยอดมาสองอัน
้ อืมเราก็ได้ลูก
เราเราก็มันก็จะมีดอก ถ้าไม่ตัดมันก็ไม่มี
ตัด โอ้อันนี้คือต้นเขามาอย่างนี้ครับกิ่งเก่าเราก็ตัดนี่เขาจะแตกออกมาแล้วเขาจะมีลูกนี้
ต้นกิ่งเก่าใช่ ใช่ใช่มันก็จะมีช่วงที่เขาต้องการน้ำมากๆก็คือช่วงนี้แหละช่วงให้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 ลูก
ครับผม
แล้วก็ช่วงที่เขางดน้ำก็คือช่วงที่ เขาจะสุกเราก็จะงดน้ำ
ช่วงสุกนี้งดน้ำเลยไม่ให้น้ำเลย
ใช่ใช่
อ๋อปล่อยให้เขาแบบ
ให้เขามีความหวานขึ้น
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บ้านอโพนนะครับตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับมาดูเกษตรกรนะครับคุณพี่แกปลูกองุ่นนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นพันธุ์อะไรเนาะพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกันพี่
อ่าผมกวินนะครับเจ้าของสวนองุ่นยูริครับจังหวัดสุรินทร์บ้านนาโพน
ครับผม ครับผมอันนี้เป็นพันธุ์อะไรพี่
ครับ เป็นไซมัสครับ
ไซมัส อันนี้กี่เดือนแล้วเนาะพี่นี่
อันนี้ได้สี่สิบกว่าวัน
โอ้เราจะเริ่มสุกในตอนไหนเนาะครับ
น่าจะปีใหม่
ปีใหม่อืม
ครับ น่าจะปีใหม่
ครับผม ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อย
ครับ
ครับผม
ก็ออกช่อ
อืมเอาหลังจากนี้เราเริ่มเด็ดยังครับพี่
อันนี้เริ่มซอยไปละ
เริ่มซอย
ทยอยซอยครับ
อ๋อ
ซอยช่อแล้วก็ห่อกันแมลงไว้
อ่า ไซมัสนี่เป็นสีอะไรครับพี่
สีเขียวครับลูกใหญ่ๆที่ขายในท้องตลาดอ่ะ
สีเขียว โอ้ ครับผมอู้นี่กำลังสวยเนาะ
เนี่ย
อืมแล้วช่วงนี้เราต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรมั้งพี่
ช่วงนี้ป้องกันแมลงแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบ
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ครับผม อันนี้คือเราบังคับให้เขาออกในช่วงนี้ใช่ไหมพี่ตัวนี้
อ่าเราไม่เชิงบังคับเพราะองุ่นมันไม่มีฤดู
องุ่นไม่มีฤดู
ใช่ถ้าทำบ้านเราไม่มีฤดูแต่ถ้าอยู่เมืองนอกมีฤดู
เรา อ๋ออันนี้
เพราะว่าบ้านเรามันโตได้สิบสองเดือนมันทำเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋ออยู่ที่เราสะดวกแค่นั้น
อยู่ที่เรากำหนดว่า เราสะสมอาหารให้อาหารเขา แล้วก็อายุเขาได้เขาก็เราก็ตัดแต่งกิ่งได้นี่ก็ตัด เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัดแต่งกิ่ง
นี่รอยตัด
ครับโอ
ตัดปุ๊บเขาก็จะแทงยอดมาสองอัน
้ อืมเราก็ได้ลูก
เราเราก็มันก็จะมีดอก ถ้าไม่ตัดมันก็ไม่มี
ตัด โอ้อันนี้คือต้นเขามาอย่างนี้ครับกิ่งเก่าเราก็ตัดนี่เขาจะแตกออกมาแล้วเขาจะมีลูกนี้
ต้นกิ่งเก่าใช่ ใช่ใช่
โอ้แค่นี้เองเนาะ
ใช่
ครับผมเราไม่ต้องให้ปล่อยให้เขาเอ่อยาวเฟื้อยใช่ไหมพี่
ปล่อยยาวมันก็ยาวไปเรื่อยครับเนี่ย
อืมวันนี้เริ่มออกแล้วเนาะ
เนี่ยลูกก็จะเริ่มทยอยใหญ่
อืมอันนี้เราเด็ดเรียบร้อยแล้ว
ครับอันนี้เราซอยผลแล้ว
โอ้คือคัดแล้วใช่ไหมพี่นี่ที่ห่อห่อนี่
ใช่ครับ ห่อคือถุงหมด มันเยอะ
<laughs> ครับผมโอ้
เดี๋ยวใส่มัด
เนี่ย องุ่นนะการวิธีการปลูกองุ่นก็ ไม่ยากนะพี่เนาะที่เรา
ครับไม่ไม่ยากไม่ยากมาก
ดูดูกันเนาะ ครับผมเป็น
ทำได้ครับบ้านเราทำได้
อืมอันนี้คือไซมัสสองสองแถวนี้ใช่ไหมพี่
สองแถวนี้ครับออกปีใหม่
ออกปี
มีไซมัสอย่างเดียวที่สวน
ปีใหม่จะออกเราที่
ใช่ น่าจะสุกปีใหม่
อ๋อ
ถ้าไม่ผิดถ้าไม่ผิดพลาดเลยนะ
อืมคือปีใหม่มาชมได้มาถ่ายรูปได้เนาะ
นะ ใช่ครับปีใหม่มาชมได้ถ้ายังไม่สุกก็ถ่ายรูปได้ชมได้
ครับผม
แล้วก็จองได้
อืม
ก็มีเท่านี้แหละ ปีใหม่
ก็สั่งจองมาทางเอ่อเพจ
เพจสวนก็ได้ครับ
เพจเอ่อสวนองุ่นยูรินะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
พิกัดก็บ้านอาโพนตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ถ้าใครอยากปลูกองุ่นก็มาหา
ใช่บ้านนาโพน ครับ ครับ
พี่แกได้นะครับ
แนะนำได้ครับ
แนะนำได้ครับ ดูสวยนะอันนี้เขาเออยาวยาวยาวนี้แล้วก็ปล่อยให้เขา
ครับ เราก็ตัด
อ๋อ
เราจะตัด ตัดไม่ให้เขาไป ไม่ให้เขาไปต่อละพอ
เอาเอาที่เขาออกลูกอย่างเงี้ยเราต้อง
เราก็ตัด
เราตัดได้ใช่ไหม
ตัดตัดตัดยอดให้ให้อาหารเขามาที่นี่ เราจะบังคับไม่ให้เขาไปต่อ
อืม โอ้คือไม่ให้เขายาวออกไปเรื่อยๆ
ใช่พอพอเราได้จำนวนใบที่เราต้องการแล้วเราก็จะเด็ดยอดละ
ครับโอ้
อันนี้ก็เลอะเนี่ย ถ้าเด็ดปุ๊บ ต้นเขาจะใหญ่ กิ่งเขาจะใหญ่เห็นไหม
โอ้
มันจะอั้นอาหารมันจะอั้นแล้วมันก็จะมาลงที่ที่ลูก
ครับ
มันก็จะไม่ไม่หนักมากนี่นี่มันจะมาลงที่ลูกละ
อืม โอ้ นี่ครับคือการปลูกองุ่นเนาะ
ใช่ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ
สมมติว่าปีนี้พี่
นี่ก็ตัด
อืม
นี่ก็มีแต่รอยตัดนี่
ครับ
นี่ไง
อ๋ออันนี้ก็ตัดแล้วถ้าเกิดว่า
แต่ถ้าไม่มีดอกก็คือไม่มีเลยนะ
อืม
ถ้ามีก็คือมี ถ้าไม่มีก็จบ ก็ต้องรอฤดูกาลตัดที่เพื่อที่จะตัดกิ่งนี้
โอ้ ครับ
ตัดกิ่งนี้ต่อไป อันนี้ไม่มีเห็นไหม
อืม
ไม่มีดอก
ครับ อันนี้มีดอกเป็นคู่
<coughs> อันนี้ตัดปุ๊บมีดอกสองอัน ก็ก็มีดอกเลย
สมมติว่าปีนี้เรา เราเก็บอันนี้นะพี่นะเก็บอันนี้
ใช่ใช่ปีหน้าเราก็ตัดกิ่งนี้
แล้ว อ๋อปีหน้าเราติดตัดกิ่งนี้
ตัดกิ่ง กิ่งที่ให้ลูกนี่แหละ
ตัดยาวเท่าไหร่พี่
ก็ดูที่ น่าจะมีสามถึงสี่ตา
อ๋อสามสามถึง
น่าจะสามตานี้
สามตาแล้วก็
เอาไว้ แล้วก็ตัดเลยตัดนี่เลย
ตัด ปุ๊บแล้วเขาก็จะแตกออกมาใหม่ตัวนี้
แตกแตกสามตานี้
เราก็จะได้แบบสามสามกิ่งอย่างเงี้ยเราก็จะมีลูก
ใช่ ใช่
พอปีต่อไปแล้วก็ตัดสามตาอีก
เราเราจะช็อตสั้นทีนี้ ปีต่อไปเราจะตัดสั้นแล้วเราจะไม่เอาลูกละ เพราะมันจะไกลต้นใหญ่ต้นแม่
อ๋อ
กิ่งกิ่งลำมันเนี่ยมันจะไกลเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เขาเรียกลำมัน
ลำเขา
ลำต้นเขา
อืม
มันจะไกลแล้วมันก็จะไม่มี มันจะทำดอกยาก
ครับแล้วก็ตัด
เราก็ช็อตสั้น
ตัดสั้นเขา
อันนี้เราก็ช็อตสั้นนี่ผมช็อตสั้นมา
อืมแล้วเขาจะแตกออกมาใหม่หรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
ก็แตกใหม่ เพราะไปไกลไปไปไกลเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ถอยกลับมาคืนตัด
อืมถ้าเราก็คำนวณเอาเองว่ามันไปไกลหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไปยังยังไม่ไปไกลแล้วก็ตัด
ใช่ ใช่ ก็อยู่ที่เรา
อ๋อ ครับ
วางแผนมัน
อืม ก็
ก็ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ
ครับไม่ยากให้แต่
เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเราก็ใส่ปุ๋ยปกติ
ใช่ครับใช่
เอาเรื่องน้ำล่ะพี่
น้ำเราก็ดูพื้นที่เราครับว่า
ครับ
ให้น้ำอย่าแฉะ
อืม
อย่าขาดอย่าแฉะพอ
อืม
มันก็จะมีช่วงที่เขาต้องการน้ำมากๆ ก็คือช่วงนี้แหละ ช่วงให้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 ลูก
ครับผม
แล้วก็ช่วงที่เขางดน้ำก็คือช่วงที่ เขาจะสุก เราก็จะงดน้ำ
ช่วงสุกนี้งดน้ำเลยไม่ให้น้ำเลย
ใช่ใช่
อ๋อปล่อยให้เขาแบบ
ให้เขามีความหวานขึ้น
โอ้
เป็นซุ้ม
เป็นซุ้มเย็นสบายเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับ
ไว้ปีใหม่เจอกัน
ครับผมใครที่สนใจก็มาหา
ที่สวนได้
ที่บ้านอาโพนนะครับมาที่สวนได้สวนยุรินะครับมาศึกษาอยากปลูกองุ่นนะครับปลูก
ครับ ใช่
เอ่อ ครั้งเดียวสามารถทำลูกทำผลได้ทั้งปีนะพี่เนาะ
ใช่ต้นเขามีอายุยาว
ครับผม
มีเป็นอยู่กับเราได้เป็นสิบปีเลย
ครับผม โอเคครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ